ใครก็ไม่รู้ครับ มาใส่ หัวสิงโตนะครับมาตีกองตีฉิ่งตีฉาบมาเดินเชิดมาขอเรี่ยไรเงิน บางคนก็ถึงเรียกว่าการเชิดสิงโตบางคนก็เรียกว่าการเชิดมังกรอันนั้นก็สืบจากเซียนอันนี้ก็ไม่ต้องสืบหรือโทษหนักสุดก็คือทั้งจำทั้งปรับ สวัสดีครับ ผม sein_kik Channel วันนี้ผมมาทำรายการใหม่ชื่อรายการไม่ต้องสืบ ซึ่งจะเน้นไปในเรื่องราวของประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวในอดีตต่างๆที่ผ่านมาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักมองข้ามหรือไม่ให้ความสำคัญ ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไง คุณไม่ต้องสืบผมสืบเอง เรื่องที่ผมไปสืบมานะครับก็คือการเชิดสิงโตและการเชิดมังกร ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้นะครับ เป็นประเพณีการเต้นรำอย่างหนึ่งในวัฒนธรรมของประเทศจีน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้ในการแสดงงานรื่นเริงเทศกาลงานสำคัญเช่นเทศกาลงานตรุษจีนหรือในงานพิเศษต่างๆและพวกคุณรู้ไหมครับ ว่าทำไมบางคนก็ถึงเรียกว่าการเชิดสิงโตบางคนก็เรียกว่าการเชิดมังกรซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็คือเป็นคนที่สงสัยมากก็เลยไปสืบมาเบื้องต้นเลย นะครับเอาง่ายๆเลยผมกระชับเข้ามาให้คนทั่วไปเนี่ย ฟังกันง่ายๆเลยคือหนึ่งเลยนะเชิดสิงโตเนี่ยเราจะใช้คนเชิดแค่สองคน สองคนเท่านั้นนะครับส่วนการเชิดมังกรเราจะใช้คนเชิดเนี่ยมากกว่าสองคนขึ้นไปซึ่งในประเทศไทยเองนะครับ ก็ได้รับวัฒนธรรมประเพณีนี้มาจากประเทศจีนก็ได้มีคนบางกลุ่มเนี่ย ได้นำวัฒนธรรมนี้มาใช้ในการประกอบอาชีพบ้างบางกลุ่มก็ใช้ในการเรี่ยไรเงินซึ่งเราจะเห็นได้ทั่วไปตามท้องถนนหรือชุมชนต่างๆหรือเอาง่ายๆเลยครับสถานที่ที่มีคนจีนเนี่ยอาศัยอยู่จำนวนมากก็คือเยาวราชนะครับแต่เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวมาก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลย ประเด็นสำคัญ อยู่ตรงนี้ครับ คือมีคนจำพวกหนึ่งนะครับหรือกลุ่มหนึ่งเนี่ย ได้ใช้วัฒนธรรมเนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับบางกลุ่ม ก็ใช้หากินสุจริตทำเป็นอาชีพ บางกลุ่ม ก็ใช้มาในทางที่อาจจะไม่สุจริตนักนะครับหรือมันเอาง่ายเลยก็คือการเรี่ยไรเงินตามสถานที่ต่างๆเลยเช่นชุมชน สถานที่สำคัญต่างๆตอกซอกซอยตามท้องถนนนะครับ ซึ่งผมก็ถือว่าโอเคนะ คนสองกลุ่มนี้ สืบสานวัฒนธรรมแน่นอน แต่ ที่ผมไม่เห็นด้วยเลยก็คือการที่มีใครก็ไม่รู้ครับ มาใส่ หัวสิงโตนะครับมาตีกองตีฉิ่งตีฉาบมาเดินเชิดมาขอเรี่ยไรเงินซึ่งผมมองภาพนี้แล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขามาเรี่ยไรเนี่ยเขาเอาไปทำประโยชน์จริงหรือเปล่านะครับ แต่ผมเองก็ไม่สามารถที่จะไป ปักปำคนที่มาเรี่ยไรเงินได้เพราะเขาอาจจะนำเงิน ไปบริจาคจริงๆก็ได้ แต่ลึกๆในใจผมเองนะในส่วนความคิดของผมเองส่วนตัวเนี่ยผมไม่เชื่อเลย เพราะว่าไม่มีหลักฐานไม่มีการขออนุญาตเพราะว่าอยู่ดีเนี่ยใครจะมาเดินเรี่ยไรเงินเนี่ย หรือจะไปทำประโยชน์อะไรเนี่ยต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้ถูกต้อง นะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าคนพวกนี้เขาขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับบางคนเนี่ยก็ให้ด้วยความศรัทธา บางคนก็ความเมตตาแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่เห็นด้วย คือถ้าอยากให้ผมเห็นด้วยเนี่ยก็คือต้องมีรายละเอียดหลักฐานต่างๆที่ชัดเจนและต้องทำถูกต้อง ดูจากคำพูดที่ผมพูดไปแล้วเนี่ย ผมอาจจะดูโจมตี นะครับ หรือบูลลี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูกต้องนะครับเพราะว่าบ้านเมืองอ่ะมีคือมีแปร และอีกอย่างเนี่ย การเชิดสิงโตเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีของประเทศจีนเราไม่ควรที่จะเอาไปบิดเบือน ถ้าเราอยากจะอนุรักษ์เราต้องทำให้ทุกอย่างให้มันถูกต้องเพราะก็ยังอย่าลืมว่ายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ที่เขาทำทุกอย่างที่ถูกต้องนะครับที่เขาอนุรักษ์ไว้จริงๆทำประโยชน์จริงๆไม่เอามาหลอกลวงคนอื่น ก็ผมอยากจะฝากวิธีการแก้ไขละกันนะครับสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาและมีแรงเมตตานะครับ คือหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยก่อนที่เราจะบริจาคเนี่ย เราถามคนที่มาเรียอะไรเราหรือมาแสดงให้เราดูเลยครับว่า เขามีจุดประสงค์อะไร นะครับในการที่มาขอบริจาค สอง ถามเขาเลยครับหรือขอดูใบอนุญาตเลย ว่าเขาได้ขออนุญาตมาถูกต้องหรือเปล่าและสามนะครับเราต้องดูด้วยครับว่า คนที่มาเชิดสิงโตเนี่ยหรือมาเรียอะไรเนี่ย เขามีชื่อคณะมีหลักแหล่งที่แน่นอนหรือเปล่า ซึ่งผมมองไปแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นการเยอะนะอย่าไปแคร์คนพวกนั้นว่าเอ้ย จะคิดว่าเราเยอะไปหรือเปล่าจะทำบุญหรือจะบริจาค ทำมาเยอะเราอย่าไปคิดตรงนั้นเราต้องคิดสักนิดนึงว่า คือเงินเนี่ยที่เราบริจาคไปเนี่ย ถ้าเราไปตกถึงมือคนที่เขาเนี่ย จุดประสงค์เนี่ยไม่ชัดเจนหรือหลอกลวงเราเนี่ย คุณก็ไม่ได้บุญหรอก เรายอมเสียเวลานิดนึง เพื่อจะได้ดัดนิสัยคนพวกนั้นด้วย พอเราเรื่องเยอะ คนพวกนั้นถ้าเขาทำบริสุทธิ์จริงเนี่ยเขาก็จะไม่มาคิดเล็กคิดน้อยหรืออคติกับเรา แต่ถ้าเขาเรื่องเยอะกับเราก็แสดงว่าเขาเนี่ยส่อพิรุธที่จะทุจริต ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องการเชิดสิงโตหรือการเชิดมังกรนะครับ ตามท้องถนนหรือตามที่สาธารณะเนี่ย มีความผิดตามกฎหมายหรือไม่ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ มาดูกัน ก็ในส่วนของอ่าข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าหลักกระทำความผิดเนี่ยสำหรับคนที่มาเรี่ยไรเงินตามท้องถนนหรือที่สาธารณะที่ผมไปสืบมาเนี่ย ก็เข้า มีความผิดครับพรบการเรี่ยไรเงินพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มาตราที่แปด มาตราที่แปดนะครับก็คือได้กล่าวไว้แล้วนะครับ การเรี่ยไรเงินในถนนหลวงหรือในที่สาธารณะโดยโฆษณาด้วยสิ่งพิมพ์ด้วยวิทยุกระจายเสียงมีความผิดต้องระวังโทษปรับไม่เกินสองร้อยบาทหรือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งโทษเนี่ยก็อาจจะดูไม่รุนแรงเลยทำให้คนที่ กระทำความผิดเนี่ยกระทำความผิดต่อเนื่องซ้ำๆกันนะครับได้รับโทษแล้วก็ยังกลับมาทำอีกเพราะว่าผลตอบแทนเนี่ย มีมูลค่านะครับก็อย่างที่ผมได้ กล่าวมาเบื้องต้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะ เสียดสีให้ร้าย หรือปักปำใครเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว ก็ผมก็อยากจะฝากแล้วกันคนที่จะมีจิตใจเมตตากรุณานะครับก็อยากให้พิจารณาดูให้ดีๆว่า ความเมตตาเนี่ยไปส่งเสริมคนกระทำความผิดหรือไม่นะครับก็อยากจะให้ สนับสนุนและเมตตากับคนที่ทำถูกต้องตามกฎหมาย วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับเรื่องที่ผมไปสืบมาทั้งหมดผมลืมบอกไป คือบางคนเนี่ย อาจจะงงและสับสนว่าทำไมอันนั้นก็สืบจากเซียนอันนี้ก็ไม่ต้องสืบซึ่งทั้งสองรายการเนี้ยอยู่ในช่อง sein_kik Channel ไม่ต้องงงนะ
คนดูเหรอ
กูเนี่ยไม่ต้องงงก็อย่าลืมนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับคอมเมนต์กันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ใครที่คิดต่างสนับสนุนผมก็ขอบคุณแต่ใครที่ไม่ชอบไม่ถูกใจคอมเมนต์ได้ ก็อย่างที่บอก ไม่ต้องสืบผมสืบเอง ขอบคุณครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ภาษาจีนได้นิดหน่อย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ไอ้เหี้ยชิวๆนะกิ๊ก
อปัตถเทอปติเทเทนะอปัจชยาอปติเทเท ผมตื่นเต้นนะท่านผู้ชมผมตื่นเต้นจริงผมตื่นเต้นนะ มา